Selamat datang พวกเรานะคะ พวกเราเป็นตัวแทนจากประเทศมาเลเซียสำหรับวันนี้ก็มีความรู้เบื้องต้นของประเทศมาเลเซียให้เพื่อนๆในประเทศอาเซียนทุกคนได้ทราบกันค่ะ รายชื่อสมาชิกผู้จัดทำมีดังนี้ เด็กหญิงชุตานันท์เอียบตงชัย เด็กหญิงปริยพัฒน์ทาทอง เด็กหญิงพรพงษ์แซ่ตั้ง เด็กหญิงภัคมลรัตนยุวกร และเด็กหญิงอัญรินนารนองค่ะ ธงของประเทศมาเลเซียจะเรียกว่าธงริ้วแห่งเกียรติศักดิ์ สัญลักษณ์มีดังนี้ค่ะ พระจันทร์เสี้ยวหมายถึงศาสนาอิสลามอันเป็นศาสนาประจำชาติ ดาวสิบสี่แฉกหรือดาราสหพันธ์หมายถึงความเป็นเอกภาพในหมู่รัฐทั้งหมด สีเหลืองคือสีแห่ง ยังดีเปอร์ตวนอากง เป็นประมุขแห่งสหพันธรัฐ สีน้ำเงินหมายถึงความสามัคคีของชาวมาเลเซีย แถบริ้วสีแดงและสีขาวทั้ง สิบสี่ ริ้วที่กว้างเท่ากัน หมายถึงสถานะอันเสมอภาคของรัฐทั้ง สิบสาม รัฐค่ะ ข้อมูลเบื้องต้นคือเมืองหลวงคือกรุงกัวลาลัมเปอร์ ภาษาทางการคือภาษามาเลย์ คำขวัญประจำชาติความเป็นเอกราชคือพลัง การปกครองปกครองด้วยสหพันธรัฐราชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญ ผู้ปกครองสูงสุดสมเด็จพระราชาธิบดีสุลต่านตวนกู อับดุลฮาลิมมูอันซัมซา นายกรัฐมนตรีคือนายนาจิบราซัก สกุลเงินคือริงกิต ดอกไม้ประจำชาติคือดอกชบา สัตว์ประจำชาติคือเสือโคร่งหรือเสือเหลืองค่ะ ยี่ห้อรถรายแรกคือโปรตอน อาหารประจำชาติคือนาซิเลอหมัก ผลไม้ประจำชื่อ ประจำชาติคือมะละกอ
มาเลเซียคือชื่อทางการของประเทศ เมืองหลวงคือกรุงกัวลาลัมเปอร์ และมีโคตาจายาเป็นเมืองราชการ ซึ่งเพิ่งก่อตั้งขึ้นเมื่อ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ประเทศมาเลเซียมีพื้นที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด ตารางกิโลเมตร และมีจำนวนประชากรทั้งหมด ยี่สิบแปดจุดเจ็ดสาม ล้านคนค่ะ ประชากรมาเลเซียส่วนที่อยู่บนคาบสมุทรมาลายูร้อยละ แปดสิบสอง อาศัยอยู่หนาแน่นบริเวณชายฝั่งตะวันตก รองลงมาคือบริเวณชายฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนบนเกาะบอร์เนียวมีประชากรอยู่หนาแน่นบริเวณที่ราบชายฝั่งทางตอนใต้ของ รัฐสวา รัฐซาราวักค่ะ ประชากรแบ่งเป็นชาวมาเล ชาวมาเลแบ่งเป็น ประชากร มาเล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาเลจีน ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ มาเลอินเดีย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และอื่นๆอีก เก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในปัจจุบันประกอบด้วยรัฐทั้ง สิบสาม รัฐ ประกอบไปด้วย เประ ปาหัง สลังงอ ไซบุรี เคดา เนกรีแซมบิลัน ยะโฮ กลันตัน ตรังกานู ปีนัง มาลากา ซาบา และซาราวัก และสามดินแดนสหพันธ์ประกอบไปด้วยมาเลเซียตะวันออก มาเลเซียตะวันตก และดินแดนสหพันธ์ และประกอบด้วยระบอบประชาธิปไตยแบบรัฐสภา มีการปกครองในรูปแบบคล้ายอังกฤษและ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ประมุขแห่งรัฐมีตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีค่ะ ลักษณะภูมิประเทศ มาเลเซียตะวันตกมีภูเขาทอดยาวทางตอนกลางเกือบตลอด เป็นอุปสรรคต่อการคมนาคม ทำให้มีที่ราบสองด้าน ที่ราบตะวันตกกว้างกว่า เป็นเขตเศรษฐกิจที่สำคัญคือ เขตปลูกยางพาราและขุดแร่ดีบุกค่ะ มาเลเซียตะวันออกส่วนใหญ่เป็นภูเขาที่ราบสูงอยู่ทางตอนในมีที่ราบหย่อมๆอยู่ตามชายฝั่งทะเลค่ะ
ลักษณะภูมิอากาศ ตั้งอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตร มีอากาศรู้มี มีอากาศร้อนชื้น แถบศูนย์สูตรอยู่ในอิทธิพลของลม เศรษฐกิจ เกษตรกรรม ผลิตยางพาราที่สำคัญของโลก และข้าวเจ้า ปลูกบริปลูกมากบริเวณราบลุ่มแม่น้ำ การทำเหมืองแร่ ได้แก่ แร่ดีบุกส่งออกเป็นอันดับหนึ่งของโลก แร่เหล็ก น้ำมัน และแก๊สธรรมชาติ การทำป่าไม้ ส่วนใหญ่เป็นไม้เนื้อแข็ง ส่งไม้ออกเป็นอันดับสองของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รองจากอินโดนีเซีย อุตสาหกรรม ได้ชื่อว่าเป็นประเทศอุตสาหกรรมใหม่ของเอเชีย
สองพันสิบ
ศาสนาและวัฒนธรรม ประชากรนับถือศาสนาอิสลาม ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นับถือศาสนาพุทธ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นับถือศาสนาคริสต์ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นับถือศาสนาฮินดู เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และลัทธิศาสนาพื้นเมือง สี่เปอร์เซ็นต์ ระบบการศึกษาแบ่งเป็น ห้า ระดับดังนี้ ระดับเตรียมความพร้อม หลักสูตร สาม ปี รับเด็กอายุ สี่ถึงหก ปี ระดับประถมศึกษา หลักสูตร หลักสูตร หก ปี รับเด็กอายุ หกถึงสิบเอ็ด ปี ระดับมัธยมศึกษา หลักสูตร ห้า ปี รับเด็ก ระระดับอนุปริญญา หลักสูตร สิบสอง หนึ่งถึงสอง ปี ระดับเตรียมอุดมศึกษา หลักสูตร สาม ปีครึ่งถึง สี่ ปี คำศัพท์น่ารู้นะคะ สวัสดี Selamat datang ขอบคุณ Terima kasih ลาก่อน Selamat jalan ค่ะ สบายดีไหม Apa khabar ยินดีที่ได้รู้จัก Gembira dapat พบกันใหม่ Berjumpa lagi
สินค้าส่งออกที่สำคัญ ผลิตภัณฑ์ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ น้ำมันปิโตรเลียม ก๊าซธรรมชาติเหลว เคมีภัณฑ์ น้ำมันปาล์ม สินค้านำเข้าที่สำคัญ ผลิตภัณฑ์ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ น้ำมันปิโตรเลียม ก๊าซธรรมชาติเหลว เคมีภัณฑ์ เครื่องจักร เครื่องจักรและอุปกรณ์ ผลิตภัณฑ์โลหะ เช่น ส่วนประกอบโครงรถและตัวถัง อาหารประเทศมาเลเซีย อาหารมาเลย์ ซัมบัล สะเต๊ะ อาหารจีน งา งาโคฟาน อาหารอินเดีย นาซิกันดา ประเทศมาเลเซียเป็นหนึ่งในห้าประเทศผู้ก่อตั้งประชาคมอาเซียนเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ เพื่อใช้เอกภาพอันโดดเด่นมาเป็นพลังช่วยขับเคลื่อนอาเซียนให้เข้มแข็งยิ่งขึ้น อาเซียนคือดินแดนแห่งโอกาส
อาเซียนคือภูมิภาคที่อุดมสมบูรณ์ทางทรัพยากรและวัฒนธรรมอันรุ่งเรือง
อาเซียนคือสิบประเทศแห่งภูมิภาคเอเชีย
เอเชียตะวันออกเฉียงใต้
อาเซียนทำให้พวกเราชาวมาเลเซียได้เข้ามาร่วมมือในประชาคมเศรษฐกิจ การเมือง การปกครอง ความมั่นคง สังคม และวัฒนธรรม อาเซียนคือเรา เราคืออาเซียน ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ Terima kasih.